ไปไหนมาเมื่อกี้
ไปเอาของมา
ว้าว โอ้โห
เอาป้าป้าบอกว่าเอาน้องกระต่าย
เอาอะไร เอากระต่าย
แล้วก็เอาน้องฟ้า แล้วก็
อ๋อหมูมีหมูด้วยนะ
บังไปหมดเลย
เอาเอาลงก่อน แล้วค่อยไปเลือก
จึ๊บ จึงจึง
อะไรอยู่ในนั้นเต็มเลย
น้องหมู
เออมีหมูด้วยเอาหมูไปอยู่ในคอก
เอาไว้ ในข้อนี้
เออ
น้องกระต่ายไว้นี่
กระต่าย
น้องหูไลกามานี่นะ มาต้องโชว์นี่
อืม ไม่มีหมาด้วยเหรอตรงนั้นเอาหมาลงด้วย
ไม่เอา
อืมเอาหมา
เอาหมูให้น้องหน่อยไหม
อืม
เพราะว่านิชาเอาไปบ้านสวนสัตว์ของนิชา
อ่ะไป อ่ะ อ้าว
ไม่ใช่เอาไปบ้านสวนสัตว์
แล้วก็
เอาน้องไว้ตรงไหนเอาน้องฟ้า
อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
มันใส่หมวกได้นะ
เขาทำอะไรแล้วมันเป็นอะไร
มันคือหมวกไง
เขาทำให้ฝนตกได้ไหม
ไว้ตรงนี้ด้วยกัน ไม่ได้
อืมไป
เราเอาน้องตัวนี้ กลับไป
ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
แล้ว กัน
หมาเอาไปด้วยเหรอ
เอาไปแล้ว
ไม่ให้มันอยู่นี่เหรอ
ไม่ มันต้องควรอยู่ที่ของ คือที่ นั่นแหละ โอเค เราไปไหนกันต่อ เดี๋ยว นี่
อือหือ
เคมานี่ จึ๊บ
อือหือหลับกันหมดแล้ว
ขี้มูกไหลติดไปดู
อืม มันดึกแล้วไง3 ทุ่มแล้ว น้องชาก็ต้องนอนแล้วเนาะ
หาวทำไมหาวทำไม ฉันเป็นคนเชื่อแกเลยนะ แกหอกกับฉันเหรอ
เอ๊ะตัวอันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่คือ
นี่มันหลบไปหลบอยู่นั่นนะ มันคืออะไร
ถุงนอนอะ
อ๋อเหรอ
ถุงนอน
ทำไมหัวเป็นงูอย่างนั้นนะน่ากลัว
มันแต่งไง
อืม ในกระเป๋านั้นมีอะไรเนี่ย
เยอะเลย
จะเอาไปไหน
เราจะเอาไปโอ๊ยอยู่นี่ ไว้ตรงนี้ อ่ะ
มันคืออะไร
เปิดบ้านฉันหน่อย น้องตัวเล็กทุกคน
อ๋อเขาไปใช้ในนั่นเหรอ
นอนน้องจะนอนน้องนอนนะ
อ๋อแล้วก็ปิด ประตูเหรอ
จิ๊บตัวนี้เข้าห้องน้ำแล้วกัน
<laughs> มันหนีบหัว
ว่าเดี๋ยว
อ๋อขี้แตะ
มานอนด้วยกัน
มันคือตัวอะไร
มันคือตัวเจ้าตัวเล็กเอาไว้สะสม
อืม อ๋อใครโกนเนี่ย
หมาทุกคน
ตัวไหนมันกลเสียงดังเนี่ย
ตรงนี้ก็มีนะที่นอนมีกล้องวงจรปิดด้วย
โอ้โห อือหือ โอ้โหเสียงกล
ไม่ขาดอะไรไปใช่ไหม โอเคไปได้ ไปไหนดีอะ
อืมแต่ละที่เนาะ
ไปบ้านคนรวยไง เราจะพาทุกคนไปบ้านคนรวยกันนี่เขาชั้นหนึ่งเหรอ
บ้านคนรวยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขารวยมากเลย
โอ้โห
โอเคเขารวยมาก
รกมาก
เขารวยมากด้วย
บ้านคนรวยมันรกมากเลย
นี่มา
รกมากเลย
เอาน้องหอตัวนี้มา
โอ้โหถุงนอนเหรอ
ใช่เยอะมาก
อืม
นี่คือการเรียนของลูกๆ
อืมอืม
จิ๊บ
อืม ทำไมเยอะแยะ
เฮ้
เอาใครเข้าไปนอนเลย
ปึ๊บ ปึ๊บออกมา โอ้ เอ้ย
มันคืออะไรเนี่ย
มันคือ
ต้นอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ต้นมันคือโคมไฟ
เหรอ
มันคือโคมไฟ
โอ้โหโอ้โห
นี่ห้อยไว้ตรงนี้
มันทำอะไรมันทำอะไรได้เนี่ยดูดิ
โคมไฟมันสามารถเปิดไฟได้
อ๋อ
โอเคเราไปไหนกันต่อดีอ่ะ โอ้เดี๋ยว
โอ้เสื้อผ้า
อยู่
กลับมาแล้วเหรอ เมื่อคืนนี้ใครเอาเสื้อผ้าไป
เมื่อคืนนี้นาชา
ทำอะไร
มาจับเอง
อืมเสื้อผ้าหายหมดเลย แล้วเป็นยังไง
ใช่นาชาไปกดย้อนนาชาไปกดย้อน
ร้องไห้ ร้องไห้ระงมเลย
งงมากมันเป็นอะไร
ร้องไห้เลยเหรอ
ตอนแรกอะคิดว่ามันจะย้อนเฉยๆ แล้วทีเนี้ย
หายไปเลย
ย้อนใหญ่เลยจ้า
โอ้ ทำใจไม่ได้เลย
ทำเสียงใจร้องไห้แตก
ร้องไห้เลย โอ้ไม่มีสติเลย
ไม่
โอ้ขาดสติเลย
ตอนนี้ไม่มีสติ แล้วเราก็จะไปบ้านแสนน่ารักกันนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู จุดเริ่มต้นของเราว่าเราคิดอะไรของเรา
อืม จุดเริ่มต้น
คือมันอาจจะหายไปแล้วก็ได้นะชั้นนั้นนะ
ชั้นไหน
เพราะว่า
ที่ย้อนน่ะนะ
อุ้ยมันยังไม่หายมันยังไม่หาย
อันนี้มันไม่ใช่บ้านเธอนะ
บ้านฉัน
อันนี้มันบ้านฟรีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วทำไมมันไม่หาย
บ้านที่ซื้อมานี่แหละ
นี่ไงเสื้อผ้า หายหมดใช่ไหม
ใช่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 
อะไรไม่อยู่อะไรเต็มหมดโอ้
อย่านะ
โลภมากเลย
นี่หยุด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 ฉันจะทำเอง
ไปเอาอะไรมาเยอะแยะ
ฉันรู้ว่าฉันต้องทำยังไง
อืมอะไรเต็มตู้เลยนะขาตั้งกล้อง
คนอะคนยังอยู่นะ
อ๋อ อ๋ออันนั้นเหรอไอ้วงกลมไปที่ไว้เขาเอาไว้ไลฟ์สดเหรอ
คนยังอยู่ที่เก่าอยู่นะ
<laughs> เตรียมมาจากไหน
น่ามันอยู่ มันให้มาไง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเอามาอีกนะมันอยู่ไหนนะ
อืม รกมากเลยจัดบ้านให้เป็นระเบียบ
ตรวจกระเป๋าก่อนยังครบไหมครบ
ครบ เอามันไม่หายเหรอ
ครบไม่
อืม
มันไม่หายหรอกนะ
อืม แล้วมันทำไมอันนั้นเหลือแต่ไม้แขวนอ่ะมันหายไปไหน
เพราะว่าน่าใช่ไปกดย้อนอีกแล้วไง
อ๋อแล้วอันอื่นทำไมไม่หาย
เพราะว่า
เพราะอะไร
มันอาจจะ อันนั้นก็ได้
เพราะว่าอันอื่น มันไม่ได้อยู่บ้านนั้นนะหรือเปล่า มันน่าจะเกี่ยว นี่เขาไว้ไลฟ์สดใช่ไหมเปิดดูดิเปิดไฟดูดิ
แป๊บหนึ่ง
โอ
นี่ไรสด้ไรสด
โอ้ โหแน่นอนเลย โอ้โห
อันนี้เมื่อไหร่จะปิดได้
มันมีไฟอันนี้ด้วยเหรอข้างบนมันคืออะไร
ไฟดิโก
ว้าวไฟแสงสีดิสโก้ก็มี
ดู
ไลฟ์สดได้เลย
มีอันใหม่ด้วยนะ นี่
โอ้โห นี่มัน
อันนี้เบาๆอันนี้เบาๆ
อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร
โอเค
รกมากเลยนะชาจัดบ้านยังไงไม่รู้ เป็นเด็กที่รกมากเลย
<laughs> นี่อันนี้หายหมดเลยนะ
ฝึกจัดบ้านให้มันเป็นระเบียบหน่อยสิ
<laughs> ไม่มีทาง
จะได้ฝึก ด้วยไงเราจะได้ฝึกด้วยไง
<laughs>
<laughs> เด็กน้อยอันนี้ ดื้อจริงๆเลย อันนี้คืออะไร อ่างไงอาบน้ำอยู่แล้ว
อุ๊ยน้องหมวกตัวนี้อยากได้น้องตัวนี้
<laughs> มันบอกได้เลยว่าถ้านัชชามีบ้านนัชชาบ้านนัชชาจะรกแบบนี้แหละ
อยากได้น้องอยากได้น้องตัวนี้เอามาอยู่ด้วย <laughs> เอามาอยู่ด้วยแล้วกัน น้องตัวนี้อยู่ด้วย
อยู่คนเดียวนะเหรอ
ไม่ อยู่เยอะ
บ้านหลังนี้มาจากไหน
ก็ซื้อมาไง
อ๋อซื้อเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช
ใครซื้อ่ให้ พ่อไม่เคยซื้อให้หลังนี้นะ
ก็พอ เป้าไง
ใช่เหรอ
วันก่อนไงลูก
อ๋อใช่เหรอ
ใช
ไหนอ่อกไปดูดิข้างนอกเป็นยังไง
เดี๋ยว ตัวนี้
เอาที่ว่า38 บาทน่ะเหรอ
ใช่
อือหือ ซื้อเป็นอะไรมา
นะชานะชา โอ้ย
อ่า ทำไมแสงมันลดลง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งแบบหมดนะยังจัดไม่เสร็จนะ
มันจะถึงเวลาแล้วไง มัน3 ทุ่มกว่าแล้วนะจ๊ะเด็กน้อย
อันนี้สมมติว่า
อะไรสเปรย์อันนั้นเหรอ
เป็น สเปรย์เอาไว้แบบ
ปรับอากาศเหรอในห้องเหรอ
สเปรย์ ไม่ดีกว่าไม่ใช่สมมติ ว่าเป็น
สเปรย์ปรับอากาศเหรอ
อันสองตัวนี้นะชาจะทำให้เป็นที่ขายสลากแล้วข้างบนนี้นะชาจะให้มันเป็น ที่เอาไว้ ฉีดสลามไงสามสี มีแค่สองสีมีสีฟ้ากับสีชมพู โอเค โอเค
โอเค โอเค
โอเคอันนี้นอนอยู่
โอ้โหขึ้นไปอยู่หลังตู้ อะไรของเธอ
นี่
ฮะทำไมเอาเตียงนอนไปอยู่บนหลังตู้อย่างนั้นนะ โอ้บ้านเธอนี่มั่วจริงเลยนะ
เอาไงอ่ะ ฉันจะไปหา ผมนอนด้วยผมนอนด้วย
จัดบ้านยังไงเนี่ย <laughs> รกมากเลยเหมือนบ้านอันนั้นเลย ให้เอ็มดูบ้านลูกเธอดิ จัดบ้านได้แบบ
พ่อในชาติจะจัดบ้านของหายไม่ใช่คนหายเพราะว่าต้องหลบก่อน
อ๋อ เวลาเรา
นชาไปเอาสัตว์เลี้ยงมาก่อน เพราะว่ามันมีอีกอันนึงที่เป็นสัตว์ของคนนี้
หอง
คนผมยาว
สัตว์อะไรหอง
นี่
อ๋อมันอยู่ในดินแดนเดียวกันเหรอ
มันอยู่ในบ้านคนรวย นี่น้องคือตัวนี้น้องสามารถใหญ่ได้นะนี่
อันนี้ก็นอนทั้งวันทั้งคืนโอ้โห มันคือตัวอะไรนะกบเหรอ อุ้ยไปแล้ว
ตัวปีศาจนะ
ปีศาจ
โอเค พาน้องกลับบ้านกัน จริง <laughs> น้องต้องกลับบ้านอย่างดีแน่ โอ้ <laughs> สมมติว่าบ้านรวยคนนี้เป็นน้าอาแล้วกันนะ <laughs> แล้วพอเสร็จอันนี้นะฉันจะ
จะนอนพอแล้ว ดึกแล้วนะ
ใช่
โอเคจัดอันนี้ เสร็จแล้วนอนนะพอนะ
พี่
ไปไหนล่ะ ไอสัตว์ประหลาดน้อยเมื่อกี้นี่ไปไหน
สัตว์ประหลาดน้อยอันนี้
อันนั้นเสืออะไรโยคะเหรอ
ใช่นี่จะเอาไว้ตรงไหน
ตู้อะไร โอ้นชาลกมากเลยลูก ฝึกจัดบ้านให้มันเรียบร้อยหน่อยสิ วางตำแหน่งตรงนั้นตรงนี้หน่อยสิลูก จะได้รู้จักจัดบ้าน มัน ไม่ได้ ใช้หลักของ คอนโดมาริเอะเลยนะ
คอนโดมาริเอะคืออะไรอ่ะ
ก็เจ้าของ หนังสือที่เขา เกี่ยวกับการจัดบ้านเนี่ยลูก เขาบอกว่าอะไรที่ ไม่จำเป็นก็ทิ้งมันไป
เถอะ
อย่าเก็บไว้ ถ้าเก็บมันก็รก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  เราต้องรู้จักว่าเราควรจะทิ้งอะไรได้ อะไรทิ้งได้ไม่ได้เนาะ เห็นไหมที่เขาทำตะกร้าไว้อะเขาไว้ให้เราทิ้งนั่นนะ อันนี้เอามาทุกอย่างเลย
เราก็ทิ้งอยู่นะ
<laughs> ทิ้ง นี่โลภมากเลยเอามาเยอะแยะ มันคืออะไร
อาหารหมา เอาไว้ ให้เจ้าหนูตัวนี้
แล้วทำไมไม่เอาไปลงบ้านหมาเอามาลงในบ้านหลังนี้ทำไม
ทำไมอ่ะ ชื่อ
ให้ตัวนี้กินเหรอ
ใช่
ลองให้มันกินดูดิ
มันกินได้อยู่นะแต่ต้องรอตอนเช้าอยู่ <laughs> โอเคนอนได้ ตกมาจ๊ะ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 นอนได้ เราจะไป
เอาระหว่างที่เราออกไปมันทำอะไรกันอ่ะ
มันก็นอนเนี่ย
ที่เราออกจากเกมมันทำอะไรกัน
ก็นอนเดี๋ยวเราไป ซื้อเสื้อผ้ากัน
อันนี้เปิดได้ไหมนี่
ฮะ
วิทยุเมื่อกี้นี่ เครื่องเสียงเมื่อกี้นี่เปิดได้ไหม
ได้สิวิทยุเหรอ เปิดได้ โอ้โอ้แวะนี่ก่อน เด้งดึงจริงๆ
มีหิมะอีก
จึ๊บ
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวนี้ไงไม่ใช่เคยบอกไปแล้ว
โอ้โหเอามันมาตักหิมะได้ไงมันไม่หนาวเหรอ
อ่ะอยู่นี่นะ
มีอะไรอยู่ข้างนอกไหมนะ
คงหนาว อันนี้มีสลามแต่ว่ามันแค่ขวด มันแค่ขวดเดียว
เอาอันนี้ไม่หายเหรอ
ไม่ก็มันก็อยู่ดีๆของมัน
เอา แล้วมันหายเฉพาะอันนั้นเหรอ แต่มันไม่ได้หายหมดนี่ ใช่ไหม
ใช่
มีคนลอง
ก็หายเฉพาะ นั้นไง
เฉพาะไหน
เฉพาะอันที่เราซื้อมาไง
มันก็อยู่ในเกมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เฉพาะอันที่เราซื้อมา
ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้ก็ซื้อไม่ใช่เหรอบ้านหิมะ
ใช่ก็ซื้อแต่ว่าไม่ได้จัดไง ไม่ได้จัด
ไม่ได้จัด
ใช่
เดิมๆนี่เหรอ
ไม่ได้จัด ใช่ ไม่ได้จัด ไม่ได้จัดไม่ได้ไม่ได้
โอเคนะออกจาก บ้านหิมะนี้แล้วพอนะ
ชื่อ
จะไปไหนต่อ
นายชายจะไปบ้านน่ารัก
ไปบ้านน่ารักแล้วก็พอนะโอเค
ไปจัดบ้าน
ในเวลานอนแล้วดึกแล้วดีไหมเกมนี้ เล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ก็
เล่นแล้วติดไหม
ก็
ไม่เล่นแล้วได้ไหมไม่เล่นได้ไหมพอพักเกมแล้ว
The B
ตัดใจได้ไหม
No no
ตัดใจได้ไหม
อืม
แบบถ้าพ่อบอกว่าอีก10 นาทีพอนะ พอครบ10 นาทีแล้ว เห็นไหมโอ้